มีคนอยากเล่นน้ำฝน
こ。
เวอร์ไหม
สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้นะคะเคจิเขาก็ตื่นเช้ามากนะคะ
面白い。
ตื่นตั้งแต่ 6:30 นะคะตื่นเพื่อมาอ่านหนังสือให้แม่ฟังเนาะ
面白いね。
ซึ่งแม่ก็ยังไม่อยากจะตื่นสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้อากาศเย็นมากค่ะ แล้วก็มีฝนตกทั้งวันนะคะ แต่ว่าเคจิก็จะต้องไปโรงเรียน ส่วนแม่ก็จะต้องไปเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็เตรียมตัวไปกันเลยค่ะ
ケイジ全部喋れるね。大きくなったら。
うん。今は？
今まだ全部喋れない。
何ですか？まだ小さいの？
ほら。大きくなったよ。大きくなった。
แม่เคจิก็แวะส่งเคจิขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นเวลาของแม่เคจิแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่เคจิก็เรียนภาษาญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะกลับบ้านเนาะก็ขอแวะมาทานข้าวกลางวันกับเพื่อนแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านกัสโตะนะคะ เป็น Family Restaurant เนาะ
แกะเลย
ก็มีเมนูให้เลือกมากมายเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยนะคะ
これこれ、お、アンパンマン、アンパンマン、アンパンマンどこ？ตอนนี้เรามาอยู่ที่กาสโต เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อน มีภาษาอังกฤษด้วย จะสั่ง ไก่ย่าง with มิโซะ ไก่ย่าง spicy chicken คงเหมือนพี่บีนี่แหละ นี่ไง นี่เจอแล้ว นี่นะคะ เราก็เลือก อันนี้เดี๋ยวแม่เคจิ เลือก เอา drink bar นี่นะคะ เราก็กินไก่ย่าง spicy นะคะ แล้วก็ มี drink bar นั่นก็เป็นแบบฟรี refill นะคะ ราคาประมาณ 60 บาท แม่เคจิก็จะกินโค้กแบบรัวๆเลย กดออเดอร์ นี่เขาก็บอกว่าให้ไปเอาเครื่องดื่มที่ drink bar นะคะ เรียบร้อย แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเขามาเสิร์ฟส่วน drink bar แล้วก็ไปหยิบได้เลยนะคะ
โซนนี้นะคะก็จะเป็น drink bar ค่ะ หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่มนะคะ ซึ่งที่นี่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟโกโก้นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบร้อนแบบเย็นเนาะ แล้วก็รวมไปถึงน้ำอัดลมนะคะ น้ำผลไม้ก็มีค่ะ แล้วก็เราสามารถเลือกดื่มอะไรก็ได้นะคะ เติมฟรีไม่อั้นค่ะ ในราคาแค่ 60 บาทเท่านั้นนะคะ แม่เคจิก็ไม่ได้มาร้านนี้เป็นปีแล้วค่ะ ก็ลืมนะคะว่าจะต้องกดแช่เนาะน้ำถึงจะออกมานะคะ
มันร้อนจริงแหละ มันเพิ่งออกมาจากเตาไง ชินคุงกินไม่ได้มันร้อน <laughs> เป็นไงบ้าง กินได้ไหม
โอ้ร้อนร้อนร้อน
เซตเด็กก็มี อันนี้ มันฝรั่งทอดไก่ย่าง แล้วก็มีอูด้งนะคะ อูด้งเขาก็จะใส่ผักโขมเนาะ ผักโขมแล้วก็ ข้าวโพด นี่
อุ้ยน่ากินเนาะ
ดูสิ นี่เป็นเมนูโปรด <laughs> ไม่ได้กินมาแรมปี ไม่ได้กินมาเป็นปีแล้วเนี่ย อันนี้คือไก่ย่างสไปซี่ของเรา รสชาติจะคล้ายไก่ย่างบ้านเรา คล้ายสุดแล้วไหม <laughs> ค่ะนะ เอาพี่บีลองกินนี้ดู อร่อยนะ เมนูเนี้ย
อืมไก่บ้านเราจริง เนาะ
ใช่ อร่อยสุดละ ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ซุกี้เหรอ ซุกี้ อยู่แถวนี้ไหม
อืม
ไก่ย่าง ต้มยำ ข้าวมันไก่ ให้ลูกกี่อยากกินข้าวมันไก่คือต้องทำยังไงอ่ะ
นั่นน่ะเอาคลุกใส่ข้าวเอาไก่โยนลงไป ดีดหม้อเลยจบข่าว
อ๋อ มีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเหรอเหมือนไม่ใช่ของไทยเลยนะ
ส่วนใหญ่ที่ลงไปซื้อในซูเปอร์อร่อยกว่า
อืม นี่
สาขานี้ไม่มีอันนี้ไม่มี น้ำยำวุ้นเส้นต้องไปคิจิโจจิ
นาทีชาวเกาะ คิจิโจจิก็เหมือนใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
นี่ไงมาม่า อุ้ยอุ้ย
อะไร
ผัดกะเพราเหรอ คืออะไรอ่ะ
ไม่ มาม่ารสกะเพรา
รสผัดกะเพราแห้งมาม่ารสผัดกะเพราแห้งนะคะ
ไม่ใส่
โอ
แต่มัน้แตก
เพิ่งเคยเห็น อู้ชน
หนูไปไหนหนูไปไหน
มีแค่นี้เหรอของบ้านเรา
อืม
หนู
อันนี้ไม่เยอะเนาะ
สาขาใกล้บ้านหนูมีทุเรียน แห้งด้วยนะทุเรียนชิป นี่นะคะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วไม่ยอมเข้าบ้าน ขอเล่นน้ำฝนก่อนนะคะ โห ทาโนชิ มีคนอยากเล่นน้ำฝน อ้าวびしょびしょになっちゃった。お腹強い。ลมแรงจังเลย
俺水
ไม่ชื่อได้よ。行こうか。気持ち
そうだ。
あ、行こう。ほら、風強いから。あ、行こう。富士入ろう。ไป เนาะเข้าบ้านครับ 行こう。เป็นตัวเต่าหลังตุง
うん。
はい、どうぞ。はい、ケーキどうぞ。そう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 、上手上手。
りいくりいくり。
楽しい？楽しかった？
なんかね、ママ、
うん、はい。
ちょっと
何？
ね、ママ、食べたい。おたた洗う？
洗うよ。
洗わない？洗う？どっち？
洗う。
あ、
洗ったらグミあるよ。
食べたい。
食べたいでしょ？ตอนนี้เคจิก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็กำลังกินขนมอยู่เนาะ ก็จะมาเปิดกระเป๋านะคะ ทุกวันศุกร์เขาก็จะเอากระเป๋าใบนี้กลับมาบ้านนะคะ ก็จะเอาพวกงานฝีมือเนาะ แล้วก็หนังสือกลับมาบ้านค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเปิดดูนะคะว่าเคจิเรียนอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างเนาะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะこれ何？
カタツムリ。カタツムリ。
カタツムリ。
これはね、時計。
うん。時計นะก็
ほら、ケイジって書いてある。
本当だ。นี่นะคะ เขาก็สัปดาห์นี้ก็ทำนาฬิกานะคะ เป็นรูปหอยทากเนาะ
ママ。
แล้วก็เขียนชื่อเคจิไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ
ママ。ママ、これ歯磨きだよ。
นี่ อ๋อ 本当だ
これ幼稚園で作った。
อันนี้นะคะ เป็น
歯とこ。
แปรงสีฟันนะคะ เคจิบอกว่าที่โรงเรียนเขาให้ทำแปรงสีฟันค่ะ
ミシコ、ミシコ。これは？
บิสโก น่ารักมาก แปรงสีฟันนะคะ
うん？
อันนี้คืออะไรอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกนั่นนี่ อันนี้อะไร
これやりたい。
นี่เนี่ย
コップと
โคปุ
歯ブラシ。
โอ้ อันนี้คือแก้วนะคะ <laughs> อันนี้แก้วน้ำเนาะ แล้วก็แปรงสีฟันนะคะ เป็นเซตเนาะสำหรับแปรงฟัน เขาก็ช่างให้ทำนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ โอ้ แล้วก็มีหนังสือนะคะ มีหนังสือเล่มนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบหนังสือที่เป็นโฆษณานะคะ
早くやりたい。
ยาโร ยาโร
これ。
แล้วก็มีอันนี้นะคะ มีให้เด็กเล่นอยู่หน้านึงเนาะ ครั้งที่แล้วนะคะ ก็ได้รถสีแดง รถกระดาษสีแดงจากหนังสือเล่มนี้เนาะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบโกประตูฟุตบอลเนาะ นี่นะคะ ก็มีวิธีเล่นมาให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวแม่เคจิก็จะเริ่มทำอันนี้ให้เคจิเขาเล่นก่อนเนาะ
ママ1。
เฮ้
ママ1 番。
ไม่ไม่จิหาย
ケリ2番。
หาย โอเค อันนี้นะคะ ก็คือถึงจะเป็นแบบหนังสือเป็นแบบแค่โฆษณาเนาะ เขาก็สอดแทรกนะคะ เอาไว้มีของให้เด็กๆเล่นด้วยเนาะ ก็เลยนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมเนาะ ให้แม่กับเคจิได้นั่งเล่นด้วยกันนะคะ โดยการใช้อันนี้เนาะ อุปกรณ์กระดาษนี้นะคะ มาสร้างเป็น ของเล่นเนาะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เรามีกิจกรรมร่วมกันเนาะ ซึ่งสิ่งที่เคจิเขาชอบนะคะ ก็จะเป็นพวกนี่เนาะกระดาษตัดแปะนะคะทำพวกงานฝีมือเนาะแล้วก็ชอบ เล่นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็รถไฟเนาะชอบอ่านหนังสือ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ต้องใช้พละกำลังมากนะคะ แม่ก็จะแบบสามารถเล่นได้ด้วยทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ที่แบบว่าทำให้เราได้มีกิจกรรม คือมีความชอบคล้ายๆกันนะคะ ก็ทำให้เราได้แบบทำให้แม่กับเคจิได้ทำอะไรร่วมกัน อยู่ประจำเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าเคจิเขาอยากทำอะไรที่ผาดโผนหรือว่าทำในสิ่งที่แม่ทำไม่ได้เนาะก็จะเป็นหน้าที่ของป๊าป๊านะคะเนาะเขาก็จะได้ทำ ทั้งสองอย่างนะคะ ในเรื่องที่เป็นแบบผู้ชายผู้ชายเนาะป๊าป๊าเขาก็จะ เขาก็จะไปเล่นกับป๊าป๊าเนาะ เรื่องพวกงานฝีมืออะไรเงี้ยป๊าป๊าเขาก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็จะเป็น
ここ線。
หน้าที่ของแม่เคจิเนาะ
ここ線。ここ線だよ。
สวัสดี อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นประตูฟุตบอลเนาะ แล้วก็มีฟุตบอลให้นะคะเคจิยาเตมิเตะ เคจิลองทำดูสิ <laughs> ล้มแล้ว เอาดีดเลย
おい。
ดีดเลย
<laughs>
ดูก่อนนะหนึ่งสองสามสี่เอาตัวนี้กดอีกสองจุด
あと2個、ここ。
โอ้ยบอ โจ เจอที่เคจิเขาหาได้ก็คือ นี่นะคะ มีเมฆเนาะที่ไม่เหมือนกันนะคะ ข้างบนกับข้างล่าง แล้วก็มีปล่องควันนะคะ ข้างล่างมีควันข้างบนไม่มีควันเนาะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ตามองตรงเนาะแต่อันนี้ตัวข้างล่างมองบนนะคะ
なんかね、トッピング中があるね、やりたい。
นี่เนาะ แล้วก็ มีตรงนี้นะคะ อันนี้มีโคนมีกรวยอยู่นะคะ มีกรวยสีส้มอยู่เนาะแต่ว่าข้างบนไม่มีนะคะ แล้วก็ถังน้ำมันข้างบนมี3อัน ข้างล่างมี2อันค่ะ เคจิเขาหาได้ทั้งหมด5จุดนะคะ มีตรงถังน้ำมันเนาะที่หาไม่ได้เนาะ เคจิก็หาได้เกือบครบนะคะ